คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบสะสมของเก่า ไม่ว่าจะเป็นรถคลาสสิก หรือของเล่นทั่วๆไปและของกระจุกกระจิก บางครั้งคุณอาจจะทำกำไรจากมันได้ด้วย ซึ่งถ้าไม่ได้คิดจะร่ำรวยจากมัน นั่นก็แปลว่าคุณอาจจะแค่รู้สึกชอบสิ่งนั้นเฉยๆ แต่ถ้าพูดถึงของสะสมที่คุณยังใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าลูกเสือคู่เก่า หรืออาจจะเป็นเสื้อผ้าที่คุณคิดว่ามันขาดบ้างแล้ว แต่ยังไม่อยากซื้อใหม่เพราะมันยังพอใส่ได้นะ นอกเหนือจากสิ่งพวกนี้แล้ว มีบางอย่างที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงว่ามันคงจะต้องเปลี่ยนบ้าง แถมบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่าไม่น่าจะจางหายหรือผุพัง สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้ ของสิ่งแรกที่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนนั่นก็คือแปรงสีฟัน คลินิกทันตกรรมหรือโรงพยาบาลทั่วไปอาจจะไม่ได้บอกคุณเรื่องนี้ แต่จริงๆแล้วคุณควรจะรู้เอาไว้ว่า ถ้าหากคุณใช้แปรงสีฟันธรรมดาในการทำความสะอาดฟัน คุณก็ควรจะเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกๆ 3-4 เดือน เพราะถ้าหากคุณไม่ทำ แมลงกินฟันก็อาจจะอยู่ในซอกฟันของคุณมากกว่าปกติ ซึ่งมันส่งผลทำให้ฟันของคุณผุแบบไม่รู้ตัว ถ้าคุณไม่เชื่อเราจะลองเปรียบเทียบให้ดู นี่คือแปรงสีฟันที่เพิ่งซื้อมาจากตลาด และมีอายุแค่1วัน ส่วนนี่คือแปรงสีฟันที่มีอายุ1ปี เราจะเห็นได้เลยว่าขนแปรงมันมีความต่างกันมาก สภาพที่ชำรุดทรุดโทรมขนาดเนี้ย ดูแล้วมันอาจจะไม่สามารถทำความสะอาดรองเท้าได้เลย นั่นเท่ากับว่าแปรงสีฟันที่มีอายุ1ปี แทบจะไม่ต้องพูดถึงการนำมันมาใช้กับช่องปากอีกสักครั้ง และเมื่อคุณเห็นแบบนี้แล้ว ทุกคนคิดว่าสมควรที่จะเปลี่ยนแปรงสีฟันของตัวเองได้หรือยัง เรื่องต่อมา เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่มีรอยสัก ซึ่งบางคนก็กลัวว่าพ่อแม่จะดุด่าหรือว่าเอา บางคนไม่ได้กลัวพ่อแม่ดุอะไรหรอก แต่อาจจะเป็นเพราะตัวเองไม่ชอบรอยสักอยู่แล้ว ก็เลยไม่คิดที่จะให้หมึกสีต่างๆมาอยู่บนผิวหนังของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดจะไปสักแล้วก็ คุณก็ควรจะหาช่างที่มีประสบการณ์เยอะๆหน่อย ไม่เช่นนั้นภาพพญานาคที่คุณต้องการ มันก็อาจจะกลายเป็นงูเขียวหางไหม้ก็เป็นได้ เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบรอยสักอยู่แล้ว แปลว่าคุณคงจะชอบในงานศิลปะพอสมควร หรือภาพบางภาพและข้อความบางอย่าง มันอาจจะสื่อถึงเรื่องราวที่มีความหมายกับคุณจริงๆ แต่ไม่ใช่ว่ารอยสักทั้งหมดจะคงอยู่ตลอดไป แล้วภาพที่เห็นต่อไปนี้คือสิ่งที่เราจะบอกคุณ นี่คือภาพรอยสักบนฝ่ามือของผู้ชายคนเดียวกัน แต่ถ้าคุณสังเกตให้ดีๆ ดูเหมือนว่ารอยสักอีกภาพจะเริ่มจางหายไป ทุกคนอาจคิดว่ามันใช้เวลานานมากกว่าจะเป็นแบบนี้ แต่เปล่าเลย มันไม่ได้ใช้เวลานานมากเป็น10ปีหรือว่าเป็นปี แต่รอยสักที่จางหายไปใช้เวลาเพียงแค่2เดือนครึ่งเท่านั้น เพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนี้ได้น่ะเหรอ เวลาที่เราเอามือมาประกบกันและถูกันไปมา ฝ่ามือของคุณก็จะเกิดการเสียดสีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่าถามนะว่าชายคนนี้เนี่ย เขาใช้ฝ่ามือเสียดสีไปกับอะไรบ่อยๆ จริงๆแล้วเราแค่หยิบจับหรือทำงานทั่วๆไป เซลล์ผิวหนังที่อยู่บนฝ่ามือของคุณก็จะค่อยๆเสื่อมสภาพ และมันก็จะถูกแทนที่ด้วยผิวหนังชั้นใหม่ นั่นเท่ากับว่าการแทนที่ของเซลล์ผิวหนัง จะทำให้รอยสักที่อยู่บนฝ่ามือของคุณจางลงอย่างรวดเร็ว แถมมันไม่ได้เป็นแค่ฝ่ามือเท่านั้น แต่รอยสักบนร่างกายในส่วนอื่นๆ ก็มีสิทธิ์จางหายเช่นเดียวกันถ้าเกิดการเสียดสีอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนี่อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่คิดอยากจะลบรอยสักอยู่แล้ว แต่ในทางกลับกัน มันก็อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่สักมาแล้วแต่ต้องไปซ้ำ เพราะทุกคนอย่าลืมนะว่า รอยสักบนผิวหนังมันไม่ได้อยู่กับเราเสมอไป เรื่องต่อมาเราไปที่วัดเส้าหลินในประเทศจีนกันดีกว่า เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้ว่าที่วัดเส้าหลินมีชื่อเสียงในด้านกังฟูมาเป็นร้อยๆปี ที่นั่นมีศิลปะป้องกันตัวแบบฉบับของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเณรทุกคนต่างก็ฝึกฝนกันตั้งแต่อายุอย่างน้อย พวกเขาชอบความแข็งแกร่งและความอดทนต่อความเจ็บปวด ซึ่งรวมไปถึงการทำสมาธิ เพื่อให้ร่างกายมีพลังภายในอันน่าทึ่ง แต่มีอวัยวะอย่างหนึ่งที่พวกเขาฝึกฝนกันอย่างไร้ความปราณี นั่นก็คือนิ้วมือของกังฟูทุกคน พวกเขาชอบฝึกฝนให้มันมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แล้วเมื่อเวลาผ่านไป นิ้วมือของยอดกังฟูทุกคนก็จะแข็งแกร่งมาก จนสามารถที่จะวิดพื้นได้โดยการใช้นิ้วแค่นิ้วเดียว ยังไม่หมดแค่นั้น ซึ่งการที่มีนิ้วมือแข็งแกร่งเหมือนกับก้อนหิน หลายคนจึงใช้นิ้วมือเจาะลูกมะพร้าวได้ด้วย ซึ่งถ้าเป็นคนทั่วๆไป นิ้วมือของคุณก็อาจจะหักเป็น2ท่อนได้เลย การใช้พลังด้วยนิ้วมือของยอดนักกังฟู ในปัจจุบันพวกเขาสามารถพัฒนาไปได้อีกขั้น บางคนสามารถใช้นิ้วมือทำลายก้อนหินได้ด้วย การฝึกฝนเริ่มต้นโดยใช้นิ้วแต่ละนิ้วตีต้นไม้ทุกวัน สิ่งนั้นมันส่งผลให้ต้นไม้ในวัดเส้าหลินเป็นรูพรุนไปหมด ต้นไม้แต่ละต้นมีจำนวนหลุมมากกว่า100รูกระจายอยู่ไปทั่ว ซึ่งต่อให้เวลาผ่านไปเป็นร้อยปี รูต่างๆตามต้นไม้ก็อาจจะมีให้เห็นอยู่ตลอด แต่ถ้าว่านิ้วมือของมนุษย์ทุกคน ยังไงก็ต้องมีการเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา และมันคงจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป พอได้พูดถึงนิ้วมือของเรา ก็ทำให้เราได้เจอกับการเสื่อมสภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานั้น มือของเราสามารถมีขนาดเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ มันอาจจะเป็นเพราะน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้มือของคุณใหญ่กว่าเดิม หรืออาจจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้น ซึ่งนั่นก็ทำให้ผิวหนังของคุณเหี่ยวย่นและขยายตัว และสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะบอกคุณ เมื่อคุณพยายามจะถอดแหวนออกจากนิ้ว ในบางครั้งมันอาจจะทำไม่สำเร็จ เพราะคุณดันสวมมันไว้นานหลายปีจนลืม และส่วนใหญ่มันก็คือแหวนแต่งงานนั่นเอง นี่คือแหวนแต่งงานที่สวมมานานมากกว่า 40 ปี คนใส่ไม่เคยคิดจะถอดออกมาเลย ซึ่งมันก็ติดแน่นเอามากๆ มีหลายคนบอกให้ใช้น้ำสบู่เพื่อให้เกิดความลื่น เพราะสิ่งนี้อาจจะทำให้แหวนออกมาได้อย่างง่ายๆ แต่พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะหั่นมันทิ้งด้วยเลื่อยเหล็ก เมื่อแหวนหลุดออกมาแล้ว ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าผิวหนังได้เกิดการเสียหาย เพราะเมื่อเวลาผ่านไปนานมากเท่าไหร่ เซลล์ผิวหนังตามธรรมชาติก็จะทิ้งรอยแบบนี้เอาไว้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น แฟนของคุณก็อาจจะเห็นต่างออกไป และอ้างว่าการแต่งงานในครั้งนี้ ได้สร้างความประทับใจอันยาวนานด้วยรอยสวมแหวนที่ไม่เหมือนใคร ถ้าคุณมีของสะสมที่เป็นเหรียญหรือธนบัตร คุณอาจจะต้องดูภาพนี้เพื่อทำความเข้าใจก่อน เหรียญดอลลาร์2เหรียญที่คุณเห็นอยู่นี้มีราคาเท่ากัน แล้วมันก็ถูกเก็บเอาไว้เป็นเวลา 64 ปีเหมือนกัน แต่ทั้งสองเหรียญมันกลับมีความแตกต่างกันมาก นั่นเป็นเพราะว่าเหรียญด้านซ้ายถูกเก็บเอาไว้เป็นอย่างดี ซึ่งมันอาจจะอยู่ในตู้เซฟหรือกล่องที่ไม่เคยหยิบออกมาได้ สภาพของมันจึงสมบูรณ์มากกว่า 80% แต่อีกเหรียญดันกลับมีสภาพที่ว่างเปล่า ซึ่งมันแทบจะไม่สามารถระบุเหรียญต้นฉบับได้เลย ไม่ใช่เพียงแค่ภาพนูนต่ำที่หายไป แต่ขนาดของเหรียญก็หดตัวลงด้วย นั่นจึงทำให้เรารู้ว่า ถ้าคุณคิดจะให้มูลค่าของสะสมยังคงอยู่ คุณก็ควรจะเก็บรักษามันเอาไว้ให้ดีๆกว่านี้นะ เราเชื่อว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อาจจะต้องนั่งทำงาน แต่ถ้าคุณโชคร้ายหน่อย คุณก็อาจจะต้องยืนทำงานทั้งวี่ทั้งวัน อย่างเช่นภาพนี้คือพื้นในร้านค้าแห่งหนึ่ง ทุกคนที่เข้ามาอาจจะยืนอยู่จุดเดิมบ่อยๆ เพื่อรอจ่ายตังค์ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นหรือร้านค้าอะไรก็ตาม แต่พื้นที่ส่วนเดียวที่ถูกเหยียบซ้ำๆ มันก็จะทำให้พื้นในส่วนเดิมสึกหรอไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นหลุมขนาดเล็กหรือรอยที่เปื้อนมากกว่าตำแหน่งอื่น เช่นเดียวกับตอนที่คุณเคยอยู่ที่โรงเรียน คุณอาจจะเบื่อถ้าต้องนั่งบนพื้นอยู่หน้าเสาธงท่ามกลางแดดร้อนๆ เพราะคุณต้องการนั่งบนเก้าอี้ในชั้นเรียนมากกว่า แล้วนี่ก็คือเก้าอี้ไม้อย่างดีที่คุณอาจจะไม่เคยเห็น เก้าอี้ตัวนี้ถูกใช้มาหลายยุคหลายสมัยและแข็งแรงมาก มันคือเก้าอี้ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย แน่นอนว่าหลุมที่คุณเห็นมันก็คือรอยก้น และเกิดจากคนที่ชอบโยกเก้าอี้ตัวนี้มากๆคนหนึ่ง ซึ่งผ่านมาหลายปีก็น่าจะมีคนทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา สุดท้ายแล้วมันก็เกิดเป็นหลุมขนาดย่อมๆ เพื่อมารองรับก้นของคุณให้นั่งสบายมากขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวบางส่วนของการเสื่อมสลาย หรือสุดท้ายแล้วบางอย่างมันก็อาจจะเสื่อมสภาพไป และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ได้โปรดอย่าลืมกดไลค์ หรือจะคอมเมนต์อะไรมาก็ได้ยังไงก็อ่านอยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ